สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่ เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นการพบกันระหว่างเอาบวก กับดอร์ทมุนด์แม้อันดับของเอาบวกจะอยู่ต่ำกว่า รวมไปถึงขุมกำลังที่อ่อนชั้นกว่าชัดเจน แต่ถึงอย่างนั้นจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาพวกเขาทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่เลย โดยเฉพาะเวลาลงเล่นในบ้านที่ตลอดเจ็ดนัดหลังสุดในลีก เป็นฝ่ายหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเอง จึงมองว่าการเปิดบ้านวันนี้พร้อมสร้างความลำบากใจให้กับคู่แข่ง และสู้แบบเต็มที่ละครับ ประจวบเหมาะกับผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ ผลงานในชั่วโมงนี้ดูไม่จืดเอาซะเลย เพราะสี่นัดท้ายสะกดคำว่าชนะใครไม่ได้ มองดูแล้วนัดนี้ไม่มีคำว่าง่ายอย่างแน่นอนละครับ เชียร์เอาบวก สวบเข้าให้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ